สวัสดีครับผมโค้ชชัยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสร้างลิงก์กันนะครับ ลิงก์ที่เราพูดถึงกันอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือลิงก์ที่จะส่งข้อมูลให้กับเพื่อนๆนะครับ หรือส่งข้อมูลให้กับผู้มุ่งหวังนะครับ เราทำมาจาก ไลน์ Official Account นะครับ หรือว่า ไลน์ แอด เนี่ย เดี๋ยวเรามาลองสร้างกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ทุกท่านก็ต้องโหลดนะครับ โหลด ไลน์ Official Account นะครับ มาก่อนนะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็คลิกเข้าไปเลย เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราจะอยู่ที่หน้าจอหลักนะครับ เราไปที่สามขีดบนด้านซ้ายนะครับ อันนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลย เมื่อเข้ามาแล้วไปที่ สร้างบัญชีนะครับ คลิกเข้าไปเลย เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ทีนี้ให้เราสร้างชื่อนะครับ ชื่อเนี่ยเราใช้ชื่อให้เหมือนกันก็ได้ครับ สามเจ็ดห้า Get Rich by ก็แล้วก็ตามด้วยชื่อท่านนะครับ ตรงนี้จะใส่ชื่อได้ไม่เกิน ยี่สิบ ตัวอักษรนะครับ ตั้งชื่อแล้วก็ไปที่ประเภทธุรกิจนะครับ ไปที่ประเภทหลัก ก็แล้วแต่เราจะคิดนะครับ ก็นี้เป็นองค์กรธุรกิจก็ได้ครับ แล้วก็ไปที่ประเภทย่อย นะครับ สุขภาพและความงามก็ได้นะครับ ชื่อบริษัทของเราก็ ใส่ KCM ก็ได้ นะครับ หรือจะไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วก็มาใส่อีเมลนะครับ อ่า อีเมลของผมนะครับ เสร็จแล้วกดตกลงครับ ให้ตรวจทานอีกที สามเจ็ดห้า Get Rich by โค้ชชัยนะครับ แล้วก็กดสร้างเขานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ เราก็กลับไปที่หน้าหลักครับ หน้าแรก มาถึงตรงนี้กดยอมรับนะครับ ตรงนี้มาตั้งค่าไม่ต้องนะครับ กดกากบาทด้านบนออกนะครับ กดกากบาทมุมขวาด้านบนออก ได้แล้วนะครับ ก็นี้ก็กดกากบาทออกได้เลย ได้มาแล้วครับ ตอนนี้นี่คือหน้าตาของ Account ของเรานะครับ สามเจ็ดห้า Get RICH by โค้ชชัย ของท่านก็อย่างเช่น สามเจ็ดห้า Get RICH by แล้วก็ตามด้วยชื่อของท่านนะครับ แต่ลองดูนะครับ อย่าให้เกิน ยี่สิบ ตัวอักษรนะครับ ทีนี้พอมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เรามาตั้งค่าในการทักทายเพื่อนใหม่นะครับ เราไปที่ข้อความทักทายเพื่อนใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลย เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเห็น ชุดข้อความชุดแรกเนี่ยครับ ที่เลื่อนชุดนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับให้เราลบ สามบรรทัดนี้ออกนะครับ ลบออกได้เลยครับ อ่าหมดแล้วนะครับ ให้เหลือไว้เฉพาะสองบรรทัดนี้นะครับ เหลือไว้สองบรรทัดนี้เท่านั้นนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราไปก๊อปข้อมูลนะครับที่ผู้แนะนำของท่าน ส่งมาให้นะครับ ส่งมาทางไลน์นะครับ สลับหน้าจอนะครับไปที่ไลน์ นี่ครับ นี่คือข้อมูลที่ทาง upline หรือว่าทางผู้แนะนำท่านส่งมาให้ท่านก่อนนะครับ ก่อนที่ท่านจะไปทำตรง สร้าง Account สร้างบัญชีที่ ไลน์ Official เมื่อกี้นะครับ จากนั้นเรามาก๊อปชุดข้อมูลของ บริษัท KCM ก่อนนะครับ คัดลอก คัดลอกครับ แล้วก็สลับหน้าจอไปที่ ไลน์ แอด นะครับ ตรง cursor ที่กำลังกระพริบอยู่นะครับ เราก็วางข้อมูลตรงนี้ได้เลยครับ เห็นไหมครับ ข้อมูลบริษัทเมื่อกี้นี้ที่เราไปก๊อปมาก็จะอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับ อ่ะเราได้หนึ่ง หนึ่งบล็อกแล้วนะครับ ทีนี้เราเลื่อนลงไปเพื่อเพิ่มบล็อกใหม่เพิ่มครับ กดที่เครื่องหมายบวกเมื่อกี้นี้ครับ แล้วกดไปที่ข้อความครับ มันจะได้บล็อกใหม่เพิ่มขึ้นใหม่ไหมครับ บล็อกแรกเราใส่ข้อมูลของบริษัทแล้วเห็นไหมครับ บล็อกที่สองที่เราเพิ่มมาเมื่อกี้นี้ คลิกตรงที่ใส่ข้อความเห็นไหมครับ เคอร์เซอร์คลิกอยู่ตรงนั้น ทีนี้เราไปก๊อปข้อมูลที่ ไลน์ ก่อนนะครับ เอาข้อมูลของบริษัทครับรอบนี้ ไม่ใช่ครับ อันนี้ข้อมูลของสินค้าครับ เมื่อกี้ข้อมูลบริษัทไปแล้ว ต่อไปก็เอาข้อมูลของสินค้าครับ คัดลอก คัดลอก แล้วก็ไปที่ ไลน์ โอ เอ นะครับ มาที่บล็อก ที่เคอร์เซอร์กระพริบอยู่นะครับ เราก็กดวาง เห็นไหมครับ เราจะได้ ข้อมูลสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเลื่อนลงไปครับ ไปกดที่บวกเพิ่มนี่แหละครับ เพิ่มนะครับ เพิ่มข้อความเหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับ บล็อกใหม่มันก็จะเกิดขึ้นมา บล็อกที่แล้วข้อมูลของสินค้าลงไปแล้วนะครับ บล็อกนี้นะครับ ที่เคอร์เซอร์กำลังกระพริบอยู่นะครับ ก็เราก็ไปเอาข้อมูลที่เดิมครับ ที่ไลน์ เอาข้อมูลของแผนการตลาดนะครับ รอบนี้ Copy แล้ว เอามาวางครับ อ่า ได้แล้วครับ เราได้อะไรบ้างแล้วครับตอนนี้ เราได้ข้อมูลบริษัทนะครับ ข้อมูลสินค้า ข้อมูลของแผนการตลาด อ่า ทีนี้เราเพิ่มบล็อกต่อไปครับ บวกเพิ่ม เพิ่มข้อความเหมือนเดิมครับ บล็อกใหม่ก็จะเกิดขึ้นใหม่นะครับ เราก็ไปเอาข้อมูลที่เดิมครับ ทีนี้ อันต่อไปเราเอาตัวอย่างผู้ที่มีรายได้แล้วนะครับ จากการลงทุนแค่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท อ่า ก็ไปเอาของโค้ชชัยนะครับ ตอนนี้รับรายได้ไปแล้ว สองแสนสามหมื่น นะครับ ก็ คัดลอกอันนี้เลย แล้วก็ สลับหน้าจอครับ ไปวาง วางตรงนี้เลย ไหมครับ วางเรียบร้อยแล้วนะครับ กดเพิ่มอีกหนึ่งบล็อกครับ เพิ่มข้อความ แล้วก็ ใส่ตรงข้อความนะครับ เหมือนเดิมครับ ไปเอาข้อความ อันสุดท้ายนี้ก็จะเป็นใบสมัครครับ คัดลอกมาเลยครับ ก็เอาไปวางครับ เรียบร้อยนะครับ เราได้ครบทั้งห้าบล็อกแล้วนะครับ บล็อกที่หนึ่งนะครับ ข้อมูลบริษัท บล็อกที่สอง ข้อมูล KCM ข้อมูลสินค้านะครับ บล็อกที่สาม ข้อมูลแผนการตลาด บล็อกที่สี่ นี่ตัวอย่างนะครับ ผู้รับรายได้ บล็อกที่ห้านะครับ นี่คือใบสมัคร ถ้าเขาสนใจเขาก็จะคีย์ใบสมัครกลับมาให้เราได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้ เลื่อนลงไปข้างล่างครับ ทีนี้กดบันทึกครับ กดบันทึกอีกครั้งครับ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ตรงนี้ชุดข้อความทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ที่เรากดบันทึก ทีนี้ให้เรากดย้อนกลับที่ลูกศรด้านบนสุดซ้ายครับ ย้อนกลับ กลับมาที่หน้าหลักเห็นไหมครับ ทีนี้ให้เรามาตั้งค่าตรงนี้ครับ กดเข้าไปได้เลย จากนั้นเรามาที่นะครับ ข้อข้อความตอบกลับตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลย จากนั้นนะครับมาที่โหมดการตอบกลับตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลย เมื่อคลิกเข้ามาแล้วจะเจอบอทกับแชทนะครับ ให้เราคลิกไปที่แชทนะครับ ให้เขียวๆขึ้นที่แชทนะครับ กดตกลงครับ เห็นไหมครับ กลายเป็นแชทแล้ว ทีนี้กดย้อนกลับที่ลูกศรด้านบนครับ กดย้อนกลับอีกครั้งครับ กดย้อนกลับอีกครั้งครับ จนมาเจอ หน้าหลักครับ เกือบเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ให้เรามาตรงที่ เพิ่มเพื่อนนะครับ ตรง นี้ครับ เพิ่มเพื่อนใหม่นะครับ คลิกเข้าไปเลย ทีนี้เรามาเอาลิงก์นะครับ กดที่ลิงก์ ตรงนี้ครับ คลิกเลย กดที่คำว่าคัดลอกลิงก์ครับ จากนั้นนะครับ เราก็ลองเอาลิงก์เนี่ยส่งให้กับ ผู้แนะนำของท่านนะครับ ย้อนกลับไปที่ ไลน์ นะครับ ท่านก็สามารถเอามาวางครับ แล้วก็กดส่งให้ upline ท่าน เพื่อที่จะทดสอบดูว่า ไลน์ ของท่านเนี่ย ไลน์ แอดของท่านเนี่ยลิงก์ตัวเนี้ยใช้ได้ไหมนะครับ ก็แค่นี้เองครับผม จบขั้นตอนของการทำลิงก์นะครับ ข้อมูลที่จะส่งให้กับผู้มุ่งหวังนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ค่อยมาตรวจสอบกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าทำตามนี้ทั้งหมดแล้วก็จะครบทุกข้อความนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผมสงสัยตรงไหนก็สอบถามข้อมูลกับ upline หรือว่าสอบถามผมมาก็ได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ